กองปราบเนี่ยเขาแถลงคุณผู้ชมนะฮะการจับนุกับสาคนสนิทของทนายตั้มเผยหลักฐานเนี่ยก็คือคอยจัดการเรื่องของเงินคริปโตให้กับทนายดังเตรียมขยายผลโยงไปยังปมเงิน39ล้านบาทของเจ๊อ้อยคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่12พฤศจิกายนครับที่กองบังคับการปราบปรามเขามีการแถลงข่าวการจับกุมนายนุวัฒน์หรือนายนุวัย34ปีซึ่งเป็นคนสนิทของทนายตั้มและนางสาวสารินีเนี่ยนะครับวัย32ปีเป็นแฟนสาวของนายนุทั้งสองคนเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญานะครับลงวันที่11พฤศจิกายนในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงพรบคอมนะครับแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินจากคดีการฉ้อโกงเงินจำนวน39ล้านบาทที่เจ๊อ้อยเข้าแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันเนี่ยท่านเป็นผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยว่าจากการสืบสวนขยายผลในคดีที่เจ๊อ้อยเนี่ยเข้าแจ้งความเอาผิดนะครับกรณีจำนวนเงิน39ล้านบาทนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนร่วมกับตรวจสอบพยานหลักฐานมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเมื่อวานนี้11พฤศจิกายนได้มีการขออำนาจศาลเนี่ยนะครับเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนจนกระทั่งเวลา 6 โมงเช้าของวันนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายศาลเนี่ยเข้าตรวจค้นเป้าหมาย2จุดนั่นก็คือย่านที่วังทองหลางที่หนึ่งแล้วก็ลาดพร้าวอีกที่หนึ่งจนสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยทั้งสองคนได้ที่บ้านพักที่ย่านวังทองหลางด้านพันตำรวจเอกสุริยศักดิ์นะครับผู้กำกับการกองกำกับการ3กองปราบปรามเนี่ยท่านบอกว่าสำหรับพฤติการของผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้เนี่ยก็มีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินจำนวน39ล้านบาทของเจ๊อ้อยโดยเป็นผู้ที่คอยจัดการธุรกรรมด้านการเงินเนื่องจากผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยมีความสนิทสนมกับทนายตั้มตามที่ทนายดังคนนี้เนี่ยเคยออกมาอ้างกลางวงสื่อว่าเคยให้ในนู้เนี่ยช่วยดูเรื่องของคริปโตให้กับเจ๊อ้อยซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวโยงกับทนายตั้มหรือไม่นั้นเนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนและสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนเพิ่มเติมหากพบว่าทนายตั้มมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับทนายตั้มอีกด้วยสำหรับตัวในนุนั้นเนี่ยเคยเรียนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์รวมถึงเรื่องไอทีและให้ความสนใจเรื่องคริปโตตั้งแต่ไปอยู่อาศัยที่ประเทศเยอรมันเนื่องจากทางแม่ไปมีครอบครัวใหม่ที่เยอรมันซึ่งในนุก็ตามแม่ไปเรียนด้วยโดยเข้ารับการศึกษาในระดับวิชาชีพจนภายหลังทำให้มีความเชี่ยวชาญในเงินดิจิตอลจนสามารถนำมาทำธุรกิจเทรดเงินคริปโตสร้างรายได้ให้ตนเองเป็นจำนวนมากภายหลังเกิดไปมีปัญหาความผิดทางกฎหมายก่อนที่ทนายตั้มจะเข้ามาช่วยเหลือทางคดีหลังจากนั้นก็เลยเกิดความสนิทสนมกันในที่สุด ระหว่างการจับกุมเจ้าหน้าที่ยังตรวจยึดรถหรูจำนวน2คันรถปอร์เช่1คันและรถเบนซ์อีก1คันพร้อมกันยังตรวจยึดซิมโทรศัพท์สมุดธนาคารซึ่งมีชื่อเป็นของบุคคลอื่นและมีหลักฐานอื่นอีกจำนวนหนึ่งก็นำไปตรวจสอบขยายผลต่อไปและจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนณขณะนี้ยังให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหาหลังจากนี้ก็จะควบคุมตัวไว้เพื่อสอบปากคำขยายผลต่อไปประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับขอบพระคุณครับ